ในทุกเช้าเราพบกันอีกครั้ง รอยยิ้มใช้แสงทุกวัน เป็นสุขใจ ยามเราเดินไปตามทางสร้างฝัน ทุกคนร่วมกัน ทำเพื่อสำนักงาน เราเดินเคียงข้าง
มิติที่หนึ่ง บทบาทผู้บริหารของหน่วยงานในการเสริมสร้างความโปร่งใส นายวัชรธรรมปัญญาสกุล พัฒนาการจังหวัดยะลา แสดงเจตจำนงในฐานะผู้บริหารขององค์กร พร้อมเป็นแบบอย่างที่ดีในการเสริมสร้างความโปร่งใส และการแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน มุ่งเน้นการดำเนินงานในการควบคุม กำกับดูแล ติดตามตรวจสอบการปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมีคุณธรรม อีกทั้งมีนโยบายกฎระเบียบ มาตรการป้องกันและควบคุมเจ้าหน้าที่เพื่อลดโอกาสหรือป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริต เฝ้าระวังและให้ความสำคัญเพื่อสนับสนุนงานด้านความโปร่งใสให้เกิดขึ้นในองค์กร มิติที่สอง สำนักงานสะดวก ในยุคดิจิทัลที่การเข้าถึงข้อมูลและบริการต่างๆ กลายเป็นสิ่งที่จำเป็น สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลาได้ส่งเสริมให้ความสำคัญในการให้บริการทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ตลอดจนบริการอิเล็กทรอนิกส์ e-service เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการต่างๆได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว เชื่อมโยงไปยังบริการที่สำคัญหลากหลาย เช่น ระบบสมัครสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ช่วยให้ผู้หญิงสามารถสมัครเป็นสมาชิกกองทุนได้ง่ายๆผ่านออนไลน์เพื่อรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ ระบบสมัครสมาชิกผู้ผลิตผู้ประกอบการชุมชน โอท็อป ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นให้ผู้ประกอบการสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการและรับการสนับสนุนจากกรม ระบบรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ เปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถยื่นเรื่องร้องเรียนหรือร้องทุกข์ได้ง่ายๆผ่านระบบออนไลน์เพื่อรับการแก้ไขปัญหาหรือข้อเสนอแนะ ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้ง่ายขึ้นและสะดวกมากยิ่งขึ้น มิติที่สาม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย การขับเคลื่อนกิจกรรมของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลา ภายใต้กระบวนการมีส่วนร่วม โดยการเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การร่วมคิดริเริ่ม ร่วมกำหนดนโยบายร่วมวางแผนร่วมตัดสินใจ และปฏิบัติตามแผน รวมทั้งร่วมติดตามและประเมินและร่วมรับประโยชน์ ในการพัฒนาให้สอดคล้องกับปัญหาและความต้องการของกลุ่มองค์กรและภาคีเครือข่าย โดยดำเนินกิจกรรมตามแผนในการแสวงหาความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในด้านการมีส่วนร่วม ในการปฏิบัติราชการ การส่งเสริมให้ภาคีเครือข่ายเข้าร่วมกิจกรรมตามแผนที่กำหนดจากเจ็ดภาคีเครือข่าย ได้แก่ ภาคราชการ ภาคเอกชน ภาคศาสนา ภาคสื่อสารมวลชน ภาคประชาสังคม ภาควิชาการ และภาคประชาชน มิติที่ สี่ การเสริมสร้างองค์กรคุณธรรม สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลา มีการขับเคลื่อนการเสริมสร้างองค์กรคุณธรรม มีส่วนร่วมในการสร้างสังคมคุณธรรม บริหารจัดการองค์กรตามหลักคุณธรรมธรรมาภิบาล ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรในองค์กรยึดมั่นคุณธรรม เป็นฐาน ในการดำเนินชีวิตภายใต้คุณธรรมเป้าหมาย ห้า ประการ อันประกอบด้วยพอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสาและกตัญญู มิติที่ ห้า นวัตกรรมในการสร้างความโปร่งใส ได้นำรูปแบบของนวัตกรรมเชิงนโยบาย Policy Innovation เป็นการออกแบบนโยบาย หรือประยุกต์ใช้เครื่องมือในการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาชุมชนใสสะอาด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีการออกแบบเครื่องมือบันทึกติดตาม และการประเมินโครงการ และการดำเนินงานพัฒนาชุมชน Project Tracking โปรแกรม AppSheet โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสนับสนุนภารกิจในการติดตามนิเทศการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน ตามประเด็นเน้นย้ำของอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน และงานตามแผนปฏิบัติงานในพื้นที่ ทำให้สามารถรวบรวมและประมวลผลเพื่อวางแผนในการแก้ปัญหาต่อไป ผลสำเร็จที่เกิดจากขับเคลื่อนนวัตกรรมความโปร่งใส ทำให้ทีมนิเทศและเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน มีเครื่องมือติดตามและลดขั้นตอนในการรายงานผลในงานพัฒนาชุมชน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถตรวจสอบคุณภาพของงานได้อย่างต่อเนื่อง และสามารถปรับปรุงหรือแก้ไขทันท่วงที มีความโปร่งใส และรับผิดชอบในการรายงานผลอย่างสม่ำเสมอสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
มีความสุขในงานที่ทำ เพราะเราเป็นทีมเดียวกัน ร่วมสร้างฝันไปไกล เรายิ้มไปด้วยกันในทุกวัน ความรักที่มีไม่เคยจางหาย เพราะเราเป็นทีมเดียวกัน สร้างฝันในสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลา อู้